จ้า มาจ้า มื้อนี้ยายสิพามาหมกปลา อันนี้พริกแกงที่เราตำไว้แล้ว ตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม หอมแดง จ้า ข่าจักหน่อย จ้า มาหมกปลาช่อน หมกปลาข่อนั่นล่ะ ปลาเราก็สับไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลาสับไว้แล้ว ผงปรุงรส ก็ชูรสนั่นล่ะ อันนี้จั่งแม่นผงปรุงรส รสดีนะจ๊ะเนาะ จักหน่อย ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า ปลาแดก ปลาร้าเรานี่ล่ะเนาะจ้ะ ขาดไม่ได้เลย น้ำปลา หมกปลา อั่น เว้าเรื่องยายเฮ็ดเนาะ ยายสิใส่ข้าวคั่ว ยายจั่งว่ามันหอม อืม มันก็ไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้หมด ใส่ข้าวเบื่อก็ได้ แต่ยายสิใส่ข้าวคั่ว ยายว่ามันหอม จ้ะ ข้าวคั่ว หมกปลาข่อเนาะจ้ะเนาะน่ะ ซงเข้ากันแล้ว ในเมื่อเราคนเข้ากันแล้วก็ผักอีตู่ ผักชีลาว ต้นหอม คนให้เข้ากันแล้วก็หมก หมกตองบ่แม่นหมกหม้อมื้อนี้ หมกตองใส่ไฟ ตั้งหม้อไว้แล้ว เอาข้าวคั่วใส่มันสิหอม ใส่ข้าวเบื่อก็ได้ อื้อ ข้าวบ่คั่วก็ได้ แล้วแต่มักเนาะจ้ะเนาะ มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ แซ่บคือเก่า อือ อือ มันบ่แม่นแนวซิมเรากะเอา กะเอา กะเอา จั่งใดก็ปลาร้าอีกจักหน่อยเด้อล่ะเนาะจ้ะเนาะ อื้อ มา หมกบัดนี้ ปลาค่อ ปลาช่อน ผักใส่หลายหลายก็สิมี โอ้ ใส่หลาย ลูกโดด ใส่แล้ว พริกโดด พริกโดดขาว พริกโดด พริกโดด มันเฮ็ดกินบ่แม่นเฮ็ดขาย มันใหญ่ มันก็บ่งามปานนั้นล่ะเนาะ ใส่ลูกโดด พริกขี้หนู พริกขาว สวนเรานี่ล่ะ เฮ็ดหมกน้อยบ่เป็น มันบ่อิ่ม จ้า ไฟล้างหมด ล้างหม้อไว้แล้ว อายทวนทวนแล้ว จ้า เดี๋ยวบัดนี้ถ้ามากินบัดมันสุกเนาะจ้ะเนาะ จ้า มาจ้า สวัสดีจ้า สุกแล้วนี่ มา มากินนำกัน หมกปลา หมกปลา ร้อนร้อน หมกปลาร้อนร้อน ผักก็อยู่ในนี้แล้วล่ะเนาะจ้า เฮ้อ เป็นตาแซ่บแท้ ตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ อืม อืม กินได้หลายโลด อืม อืม ร้อน <coughs> มาจ้ามา พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทุกประเทศ แล้วก็พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามามา กินนำกัน เอ้ยอายฮวนๆเอะเอะ กินหมกปลานำลูกหลานเด้อ เจ้าที่ มา ผักก็อยู่ในนี้แล้วบ่มีผักดอก อืม อืมจ้าโอ้ อันบ่อยแต่ว่านั่นก็มาโลดเนาะอันเพิ่นผู้ซานี่ แมงวันนี่ก็ได้โอ๊ย ลูกโดดอืม มาจ้ามา โอ้แซ่บคัก อย่ามากวนเด้อแมงวันเอ้ย มันรู้จักบ่ว่ามันสวยอะ อืม แซ่บแซ่บ หอมข้าวคั่วพอดี ผักชี ผักอีตู่ เอา อืม ตึก ขอกินน้ำก่อน อืม ผู้ร้ายอยู่ เฮ็ดแนวกินคือพอฟังอยู่ว่าเจ้าของกินดอกหวา แซ่บไผแซ่บมันแซ่บอีฉันต่างหากคือว่านั่นล่ะ อือ ร้อน อืม ร้อนร้อน อือ ก็สิซี้ไว้มือบาดบ่ทันได้เซาดีแต่ว่าเซาแน่นั่นล่ะ เนี่ยมันมันเป็นเคียงๆอยู่แหม <laughs> มาจ้าพี่น้องมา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  หมกกินร้อนๆแซ่บ เอ๊อะ อืม ผู้เฮ็ด เป็นแล้วก็บ่ได้เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้ผู้เพิ่นเพิ่นบ่ทันเคยเฮ็ด ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็แฮ่งดี อืมก็เฮ็ดกินอยู่บ่เซาดอกไผก็ได้อืม เฮ็ดให้ผู้ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าสูตรยายยายใส่ข้าวคั่ว คันหมกปลาเอ้า อืม อืม แซ่บจนดูดมือ แซ่บจนได้เลียมือคือเพิ่นว่านั่นติ แต่แมงวันก็อยากนำแหม ตอมวืนๆอยู่ แต่เพิ่นลงบ่ได้ดอก อืม ทั้งแซ่บทั้งสวยแล้ว อะ เออ อ๋อ ลูกโดดก็ใส่ตำ พริกเอาใส่ โอ้ แซ่บ อืม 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 เฮ้อ อืม แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม อืม ลูกโดด หอมข้าวคั่วหอมผักอีตู่ ผักชีลาวโอ้ย อืม อืม จ้ะแซ่บๆ หมกปลา หมกปลาค่อปลาช่อนเนาะจ้ะเนาะ พร้อมวิธีเฮ็ดยายเฮ็ดให้เบิ่งแล้วผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ บ่มีอิหยังตายตัวจ้า ทุกคนอยู่ดีมีแรง โชคหมานอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ยายเด้อจ้ะเด้อ ร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีจ้า